ありがとう。
ไม่คิดเนาะว่าชลบุรีจะมีแบบนี้ด้วย เจ้าของลานก็มา take care ดูแลนักท่องเที่ยวนักแคมป์ ชมวิวกัน บรรยากาศ เสพบรรยากาศก่อนไปทำงาน พรุ่งนี้ก็เดินทางเข้ากรุงเทพเหมือนเดิม ออกมาจากกรุงเทพเมื่อวานนี้ตอนห้าโมงเย็นก็เจอฝน แล้วก็ไม่มีฝนตอนที่ออกมาถึงบ้านก็ฝนตกแป๊บนึง แล้วก็หายไป เช็คสภาพอากาศวันนี้ก็ประมาณฝนตกก็ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ไม่รู้นะว่าฝนจะตกจริงหรือเปล่า แต่ฝั่งนู้นจะเป็นเมฆหมอกปกคลุมมาแล้ว ก็น่าจะเป็นเมฆฝนเนาะ น่าจะเป็นเมฆฝนที่จะมาชโลมจิตใจของเราชาวแคมป์ แต่ของเราก็เป็นเต็นท์เก็บง่ายกางง่าย นอนสองคน แต่วันนี้ก็มาคนเดียวก็สบาย เก็บของไปไว้ในเต็นท์ ก็ชื่นชมบรรยากาศ ยามเย็น ก่อนมีแสงไฟนะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมีแสงไฟของเหล่าชาวแคมป์ทางฝั่งโน้น ฝั่งทะเลดาว ของเราอยู่ฝั่งผาเก็บตะวัน ก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระอาทิตย์ตก แต่พระอาทิตย์ก็ไม่มีให้เห็นแล้ว เพราะว่าก็บังภูเขาลูกนู้น ลมมาปะทะเอื่อยๆ ลมมาเรื่อยๆ เย็น ทางผู้ดูแลลานนะ เจ้าของลานก็แจ้งว่าเมื่อวานนี้มีทะเลหมอกมาประมาณตอนสามทุ่มถึงห้าทุ่ม ก็แล้วแต่โชคดีกันเนาะ ถ้าเราโชคร้ายก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าได้มาเสพบรรยากาศของวิถีชาวแคมป์เนาะถ้าไม่เย็นสะใจก็มีพัดลมตัวหนึ่งเนาะ พัดลมตัวน้อยๆ ตัวหนึ่ง พกพาง่าย ราคาหลักร้อยสี่ร้อยบาทเอง พอได้ไปไหนมาไหนได้ง่ายสะดวก ใส่ติดรถมอไซค์มาได้ <sighs> สดชื่น ภูเขาป่าไม้ กับบรรยากาศวิถีชาวแคมป์นะ อันนี้จะเป็นลานเอกชนนะครับ จะไม่จะไม่ใช่ของทางฝั่งอุทยาน ก็จะมี ทางฝั่งเจ้าหน้าที่สตาฟเขาเข้าดูแลตลอด วิถีชาวแคมป์ก็ในคนเมืองก็มากางเต็นท์ที่นี่เยอะ น่าจะจุคนได้เยอะ ราวๆหลักร้อยคนนะนะ สี่ร้อยห้าร้อยคนได้นะ ตอนนี้ เนื้อที่เขาก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ไร่นะ จากที่ทางฝั่งผู้ดูแลลานเขาบอก ทางฝั่งเจ้าของลานเขาบอกก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับจังหวัด อีกสถานที่หนึ่งในการพักผ่อนหย่อนใจของเหล่าชาวแคมป์ ก็จะมีโซน car camp มีโซน camp on ground ที่แบ่งแยกกันไป ฝนตกมาก็ไม่มีปัญหานะ ก็น้ำก็เดนลงไปเป็น เป็นขั้นบันได เป็นพักๆพักๆลงไป ถ้าฝนตกมา เราก็อยู่ในเต็นท์อาศัยอยู่ในเต็นท์เหมือนเดิม ก็อย่างที่บอกเนาะ มันก็แล้วแต่บุคคลว่าจะชอบ บุกป่าลุยไฟหรือเปล่า สำหรับลานเอกชนก็จะมีพวกเครื่องอำนวยความสะดวกพวกปลั๊กไฟก็ต่อ แต่ที่นี่ก็แนะนำให้เอา ปลั๊กพ่วงมาประมาณสัก ยี่สิบ เมตรเนาะ ก็ประจำจุด ลานเขาเพิ่งทำแล้วก็กำลังพัฒนาอยู่ ก็จะเป็นปลั๊กไฟตามจุดก็จะไกลจากเต็นท์ เดี๋ยวก็ค่อยขยับขยายกันไป แต่ว่าที่มา จำปลั๊กพ่วงกัน พี่ข้างๆก็เราเอาปลั๊กพ่วงธรรมดามา พี่ข้างๆก็ เอื้อเฟื้อเราอุปกรณ์ในการเสียบปลั๊กพ่วงของแกเอาเป็นรถมาเนาะ รถยนต์มา ของเราเป็นมอไซค์มา แกก็อำนวยความสะดวกแล้วก็แนะนำให้เรามากางเต็นท์ในจุดนี้ เพื่อที่จะเทควิวทางฝั่งโน้น ฝั่งตรงข้ามทะเลดาว ฝั่งทะเลดาวก็จะมองเห็นทางฝั่งผาเก็บตะวันนะ ก็จะมอง มองสลับกันไปกันมา แต่ฝั่งนี้วิวสูง วิวสวย ทางฝั่งเขาก็จะมองเห็นเราเป็นเนินเป็นขั้นบันได เนินเป็นพักเป็นพักขั้นบันไดขึ้นมาเหมือนกัน ของทางฝั่งโน้น ทริปนี้ก็จะไม่ได้เดินรีวิวเนาะ ก็ค่อนข้างกว้าง เนื้อที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ไพศาลเลย เป็นอาณาจักรของเขาแหละ ต่อไปต้องโดรนแล้วมั้ง โดรนต้องเข้าละ กำลังเก็บเงินซื้ออยู่เนาะ แต่ยังไม่ได้บอกซอบุมหรอกว่าจะซื้อโดรน แต่มีโครงการอยู่ เก็บเดือนละพันสองพันอยู่ตอนนี้ ก็น่าจะหลังปีใหม่ ก็อยากเก็บบรรยากาศภาพมุมสูงเนาะ เก็บไว้บันทึกเป็นความทรงจำเช่นเคยนะครับ เผื่อใครที่ชอบใช้ชีวิตกลางแจ้งเนาะ ตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน บางคนชอบท่องเที่ยวต่างประเทศ บางคนชอบแคมปิ้ง บางคนชอบท่องเที่ยวอุทยาน ก็หลายๆสไตล์หลายๆคนเนาะ ก็ออกมาใช้ชีวิตกัน ก็อยากให้ทุกคนออกมาใช้ชีวิตกันนั่นแหละ ที่ผมทำตัว YouTube ขึ้นมาเนี่ย ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำว่า อ่ะ สถานที่นี้นะ เราเคยมาแล้วนะ แล้วก็จะได้แนะนำในส่วนของคนที่ชอบไลฟ์สไตล์เดียวกัน ให้มาใช้ชีวิตออกมาใช้ชีวิตกัน ใช้ชีวิตกลางแจ้งเนาะ สไตล์ของผม ก็จะมีทั้งรถยนต์ มีทั้งมอเตอร์ไซค์ มีทั้งเดินป่า แต่เดินป่าก็ซื้ออุปกรณ์ไว้แล้ว แต่ยังไม่มีโอกาสได้ใช้เลย อุปกรณ์ต่างๆก็มีรีวิวในคลิปวิดีโอเก่าๆอยู่ มาครั้งแรก เป็นทริปแรกนะ ที่รถมอเตอร์ไซค์ล้ม ล้มตึงเลย เพราะทางเนินชันที่นี่ก็รถเก๋งเล็กก็ค่อนข้างมาลำบากนะ แต่ก็มาได้ มาแต่ว่าก็ค่อยๆขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะมันจะขึ้นเนินเขาเนาะ เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นทางชันขึ้นมา